นับเลย บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองคลองบ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง มาลองนั่งเรือชมคลอง คลองแห่งนี้บ้านฉันคลองยังสวยน้ำยังใส เป็นสายน้ำตำนานไทยช่วยกันรักษาไว้ให้สวยงาม ล่องไปตามคลองต่างๆชมทิวทัศน์สองฝั่ง ชีพชีวิตนี้ยังมีพลังเพื่อไปต่อ ล่องไปชมธรรมชาติความงามธรรมชาติสร้างไว้ ปลูกจิต ปลูกใจ อนุรักษ์คลองไว้ให้สวยงามโซโล่ บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองคลองคลองบ้านฉันมีคลอง ล่องไปตามคลองต่างๆชมทิวทัศน์สองฝั่ง ชีพชีวิตนี้ยังมีพลัง เพื่อไปต่อ ลองไปชมธรรมชาติความงามธรรมชาติสร้างไว้ ปลูกจิต ปลูกใจ อนุรักษ์คลองไว้ให้สวยงาม บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองคลองคลองบ้านฉันมีคลอง บ้านฉันก็มีคลองจ้า คลอง บ้านฉันมีคลอง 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 บ้านฉันมีคลองฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองคลองบ้านฉันมีคลอง
เดินโน้ตตัวเดียวแม่งเลยยาว
อยากจบแบบกีตาร์โปร่งแบบแบบขึ้นน่ะ
ออกก็ได้
พอโซโล่แล้วก็บ้านฉันมีคลอง
เท้าบาง
บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง
เขาไม้เขาไม้เฉยเขาไม้เฉย
บ้านฉันมีคลอง เออสวยนะ
อ่า <laughs> เออได้โอเคตามนี้
เราจบใหม่ไหมล่ะ กี่รอบ เอาตอนท้ายสักรอบนะ
ก็สองรอบพอดี
อันนี้เป็นรอบเดียวแล้วเราออก ที่เขียนเก่าเนี่ย
อ๋อตอนบ้านจะมีของก็สองรอบไปเนี่ย
สองใช่ไหม
ใช่
จะจำยังไงวะ
ก็เดี๋ยวไปจดบางก็ไปไล่จดใหม่เลยที่อะไรมั่งที่ไปเมื่อกี้เนี้ย
นะ
เพลงไหนเป็นจังหวะอะไรอ่ะ
แล้วก็อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะสองเสร็จแล้วก็โซโล่ออกใช่ไหมแล้วก็บ้านฉันมีคลองอีกสองนะ
อ่า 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 ออกบางใต้ใต้อย่างเดียวบางไปเลย
กีตาร์กับกีตาร์ เอาลองลองลองบ้าน ตอนจบ
ท้ายเลยจบ
สร้อยสร้อยสองรอบแล้วก็โซโล่แล้วก็สร้อยสองรอบ สองรอบหลังอ่ะไปกีตาร์ ตอนออกไง
แล้วหลังก็เป็นไม้จุฬาก็ไม้อย่างนี้เลยไม้ไปอย่างเดียว
เข้าใจปะ เออ
ไม้บนไป
อ่ะลองอ่ะไปจะได้ไปเลย บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองคลองคลองบ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองยังยังนี่ไปเลยบ้านฉันมีคลอง บ้านฉันมีคลองบ้านฉันมีคลองโอ้ย บ้านฉันมีคลอง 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 บ้านฉันมีคลอง
เออจบไปเลย ใช่ตอนโซโล่ท้ายผมเดินโน้ตสองตัวพอแค่นี้เลย
เออแบบนี้แหละแบบนี้สวย
มันกวนๆดีไปเลยใช่ป่ะ กวนๆไปเลย
อ้าวขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสำหรับบทเพลงอัลบั้มสายน้ำของวง Superblack ครับ
แหม